สวัสดีสวัสดี สาวโสดในวันนี้สองมือขึ้นมาสูงๆหน่อยแล้ว โอ้โหโสดกันทั่วหน้าเลย เด็กๆว่าพี่เจ้าชู้หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าเด็กๆว่าพี่เจ้าชู้เคยเป็นชู้พี่ยังเนี่ย
อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที รอคอยอยู่อย่างนี้
อนุโมทนาบุญ
เพราะว่าในโลกนี้ ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน เพื่อนในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน
Put your hands up.
สภาพเดียวกับใจ
น้องๆจ้า
แต่ทำไม
น้องๆจ้า
อยู่ในโลกนี้ มี
มีเงินกินข้าวหรือเปล่าจ๊ะ หาเอา
แต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน
วันนี้ใครกินเจกันบ้าง
ไป
เขาว่ากันว่า กินเจได้ขึ้นสวรรค์ตอนตาย กินปลายปลายได้ขึ้นสวรรค์ตอนนี้นะ
หรือเป็นแค่ฝัน
อนุโมทนาสาธุ